สวัสดีค่ะ ดิฉัน Trisana ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ Türkçe hoş geldiniz นานๆจะได้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่ไหมคะ และโอกาสนี้นะคะ ก็ได้นำความรู้นะคะ เกี่ยวกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ในภาษาตุรกี วัฒนธรรมของชาวตุรกี การใช้วิถีชีวิตของคนตุรกีนะคะ มาฝากและเล่าสู่กันฟังนะคะ นั่นก็คือนะคะ ในเรื่องของการดื่มชากาแฟนะคะ ของชาวตุรกีนะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ หรือว่าถูกเชื้อเชิญนะคะ ไปบ้านของคนชาวตุรกี เราก็มักจะได้รับการต้อนรับนะคะ เกี่ยวกับการเชิญให้ดื่มชา เชิญให้ดื่มกาแฟนะคะ เพื่อเป็นการสร้างเพื่อนสร้างมิตรภาพที่ดี โดยเฉพาะการได้ต้อนรับเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ นี่ก็ถือว่าคนตุรกีในส่วนของวัฒนธรรมของเขาตรงนี้นะคะ ก็มักจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการต้อนรับแขกนะคะ จนมีคำสุภาษิตในการเปรียบเปรยนะคะว่าหากได้ทานกาแฟนะคะ กับชาวตุรกีสักครั้งหนึ่งนะคะ เปรียบเสมือนเป็นญาติกันมากว่า 40 ปีนะคะ หรือว่ามีความจดจำกันนะคะ ไปยาวนานนะคะ แม้จะผ่านไปยาวนานแล้วหลายปีก็ตามแต่นะคะ เขาก็มีคำเปรียบเปรยเป็นสุภาษิตนะคะ ในภาษาตุรกีนั้นนะคะ ซึ่งกล่าวไว้ว่านะคะ Bir fincan kafenin 40 yılın hatırı vardır นะคะ Bir fincan kafenin 40 yılın hatırı vardır นะคะ ซึ่งก็เปรียบเปยนะคะ เปรียบเทียบนะคะ เสมือนว่าได้ดื่มกาแฟกับชาวตุรกีเนี่ย สักแก้วหนึ่งหรือสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ จะมีความทรงจำนะคะ ที่ดีต่อกันน่ะ ไม่อาจลืมเลือนได้ แม้จะผ่านไปยาวนาน 40 ปียาวนานไปแล้ว ก็ไม่อาจที่จะลืมกันได้ตรงนี้นะคะ หรือแม้แต่นะคะ การได้รับน้ำใจนะคะ ความเมตตาแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ จากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ไม่อาจทำให้นะคะ ลืมกันได้นะคะ นั่นก็เป็นสุภาษิตที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ สุภาษิตหนึ่งนะคะ ของชาวตุรกี และก็ถือโอกาสนำมาฝากกันวันนี้นะคะ ซึ่งคนตุรกีนั้นในการดื่มกาแฟของเขาเนี่ย กาแฟของชาวตุรกีเนี่ยมีกาแฟหนึ่งเขาเรียกว่านะคะ Türk kahvesi นะคะ Türk kahvesi เป็นกาแฟตุรกีหรือว่าตุรกีกาแฟนะคะซึ่งจะมีความเข้มข้นนะคะรสชาติขมนะคะ ดังนั้นความขมของกาแฟตุรกีเนี่ยนะคะเขาจึงเปรียบเปรยว่าความขมของกาแฟตุรกีเนี่ยดื่มไปแล้วเนี่ยนะคะขมจนทำให้เรานั้นนะคะไม่อาจที่จะลืมกันได้แม้ผ่านไปอันยาวนานนะคะนี่ในการเสิร์ฟกาแฟของคนตุรกีนะคะเขาก็จะใช้ถ้วยกาแฟนะคะลักษณะถ้วยกาแฟเล็กๆแบบเนี้ยนะคะซึ่งเล็กกว่าถ้วยกาแฟปกติทั่วไปนะคะก็จะเสิร์ฟถ้วยกาแฟเล็กๆในลักษณะแบบนี้นะคะเนื่องจากว่ากาแฟนั้นมีรสขมจึงใช้ถ้วยเล็กลงมานะคะลงมา <laughs> กว่าถ้วยกาแฟปกติธรรมดานะคะมาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ